จ๊ะเอ๋
อุ้ย เอ้ย ถุงเงินถุงทอง
มาก็ดีแล้ว ช่วยดูให้หน่อยสิว่าที่ที่จะไปวันนี้ปลอดภัยหรือเปล่า
ไปส่งไหนบ้างอ่ะวันเนี้ย
ร้านพี่ศักดิ์หมู่2หมูในตัวเมือง เจ๊สมตามสั่งเฮียบิ้วแพปลา
แป๊บนะ ดูให้
ต้องอย่างนั้นสิ
โอเค ระวังแยกไฟแดงหัวถนนเด็กแว้นเยอะ หมู่สองทางในเมืองขุดท่อ แพปลาหมาไล่กัด ระวังมันกัดยางด้วยอ่ะ
นี่ดูถูกรถกระบะซิ่งมากไปแล้วนะ
ไปเถอะเส้นทางเดิมๆอ่ะปลอดภัย
จัดให้
Don't worry.
ขับรถในจังหวัดชินทาง เสี่ยงน้อยกว่า รถทะเบียนต่างจังหวัดทำประกันถูกกว่า สูงสุดถึง 3,000 บาท นั่นไงทำการเลยจะชนหรือไม่ชนก็ประหยัดตังค์
แม่
ซื้อเลยโทร 1737 หรือติดต่อสาขาได้ทุกจังหวัด ประกันเพื่อรถทะเบียนต่างจังหวัด
นิมนต์ครับหลวงพ่อ พอดีเพิ่งออกรถมาใหม่อ่ะช่วยเจิมให้เป็นสิริมงคลให้รถผมปลอดภัยด้วยนะครับ
ได้สิโยม
ขอแบบขลังๆปลอดภัยแคล้วคลาดเลยนะครับหลวงพ่อ
จัดให้เลยโยม ครั้งพอไหมโยม
รถสีขาวเสี่ยงน้อยกว่า TQM เลยให้รถสีขาวทำประกันถูกกว่า เสี่ยงน้อยกว่าจ่ายน้อยกว่า แฟร์ๆกันไปเลย
ซื้อเลยโทร 1737 ประกันเพื่อรถสีขาว TQM Insurance Broker โบรกเกอร์อันดับหนึ่งด้านประกันภัย และรางวัลคุณภาพ 7 ปีจากคปภ.